Round one ยกที่หนึ่ง
อ่ะยกที่หนึ่งครับลุยเลยครับอเมริกาเจอกับอิตาลีครับมุมแดงอเมริกานะครับไมเคิลคงสิทธามวยไทย น้ำเงินนี่จาก อิตาลีครับแต่ว่าซ้อมอยู่ค่ายมวยสิทธิ์มนชัยครับแม่ค่ายดีค่ายดังทั้งคู่ ขยับเดินเข้าหาครับ เตะซ้ายครับ ขยับเข้าไป พยายามจะต่อยหมัดครับ ขยับเดินครับ ไมเคิล ต่อยหมัดขวาครับ ยังเป็นเกม ชิงจังหวะกันอยู่ครับ สร้างจังหวะในการออกอาวุธ ขยับเข้าไปเตะขวาไม่โดน แข้งขวาครับ ขวาไป ไมเคิลเตะเฉียวไปครับ ขยับเข้าไปครับไมเคิล แข้งขวาครับมาแล้วครับแข้งนี้สวยเลยครับ อ่าเตะขวาเตะขวา ขวาไม่โดนครับ ขยับเข้าไป ขวาอีกทีครับ แม่เน้นที่แข้งขวาครับไมเคิล คริสเตียนทีบครับ ทีบอีกทีหนึ่ง คริสเตียนเตะขาต่อยหมัดครับเจอแข้งขวาของไมเคิล ขยับเข้าไป
End of round one.
อ่ะยกสอง ครับลุยต่อครับคู่ปิดท้ายรายการวันนี้ครับ
Round two ยกที่สอง
SRC Siam Real Combat ไมเคิลเริ่มจะเร่งเกมเร็วขึ้นครับ แข้งขวาครับ คริสเตียนดักเตะซ้ายซ้ายคืนเหมือนกันครับไมเคิล แม่คู่นี้นี่เป็นเกม เน้น เน้นเตะซะเป็นส่วนใหญ่ครับ เตะขาครับ ขวาอีกทีครับ อ่าเตะแล้วถีบครับคริสเตียน ขยับเดินครับ เตะต่อยหมัดครับ แม่ก็ยังคงเป็นเกมที่ชิงจังหวะแลกแข้งแลกหมัดครับคู่นี้ ขวาครับขวาคืน แม่แม่นครับหมัดนี้ของคริสเตียน เตะขาครับ เตะขาที่ขวาคืน พยายามจะต่อยหมัดครับ อ่ะขยับเข้าไปเตะขวาครับไมเคิล เตะซ้ายทีหนึ่ง ขวาอีกทีครับ อ่ะช่วง ปลายยกที่สองครับ ยังคงเป็นไมเคิลที่ขยับเดินเข้าหา แข้งขวาครับ ต่อยหมัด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 อ่าแล้วครับ แม่เริ่มจะมีหมัดมาเสริมนะครับในช่วงปลายยกที่สอง ขยับเข้าไป ขยับเข้าไปครับ คริสเตียนก็ยังคงตั้งรับนะครับเน้นเตะเหมือนเดิมครับ ไมเคิลเตะซ้าย อ่าประสาทแข้งครับ ขวาอีกทีหนึ่ง เตะแล้วถีบ ซ้ายไป หมัดขวาครับไมเคิล หมดยกที่สอง
End of round two.
ไทยจากอเมริกาในมุม แดงครับ
Third and final round ยกสุดท้ายนะครับ
น้ำเงินก็คือคริสเตียนสิทธิ์มนชัยจากอิตาลีครับ ก็ยังคงเป็นรูปเกมเหมือนเดิมครับเน้นแลกเตะแลกต่อย ไมเคิลขยับเดินครับเตะขวาครับ ขยับเดินเข้าไป ต่อยขวาครับ แหมคริสเตียนแกออกน้อยไปหน่อยนะอ่ะเตะขาครับไมเคิลดูจะขยันกว่านะ ขยับเข้าไป ต่อยขวาครับ เตะขวาอีกทีหนึ่ง เตะซ้ายครับ ทีบ อ่ะขยับเข้าไป เตะขวาครับติดบัง ขวาอีกที วงในครับฟันศอกครับ แม่ตีไม่ได้ก็ยังมีศอกนะไมเคิล ถือว่าอาวุธ ใช้ได้เลยครับ ขยับเข้าไป เตะซ้ายครับ ต่อยหมัด แข้งขวาอีกทีหนึ่ง ขยับเข้าไปเตะขวาครับ อ่าแหมมีอาการหรือเปล่าครับ <laughs> มีอาการหรือเปล่าครับ เหมือนมีอาการเจ็บขาครับไมเคิลแต่ว่ายังเตะได้อยู่นะ อ่าคริสเตียนเตะขาเตะแล้วถีบครับ ถีบอีกทีหนึ่ง ซ้ายไปครับไมเคิล ช่วงปลายยกสุดท้ายครับ พยายามจะเข้าไป ตีเข่า ตีไม่ได้ ขยับเดินเข้าไปครับ ถีบครับ ถีบทีหนึ่ง แข้งขวาแล้วต่อยมาตามครับ เตะซ้าย ถีบครับ เตะขวาไป ช่วงปลายยกสุดท้ายแล้วครับ แข้งขวาของไมเคิล หมดยกสุดท้ายครับ
After three rounds of international Muay Thai action, all three judges have found a winner in the last bout of the evening. Your winner in the red corner, Michael Konsitha Muay Thai.
ขณะที่อ้ายอ่านข้อความนี้.